สวัสดีครับโอ้นี่เป็นโจทย์การ นั่งเก้าอี้ว่า เรียงเก้าอี้ว่าได้นั่งได้กี่วิธีที่ไม่ซ้ำกันนะครับ โจทย์แบบนี้ดีมากครับเด็กประถม ออกได้นะครับเพราะว่ามันเป็นโจทย์การไล่ตัวเลขว่าต้องทำยังไง โอเค เราจะจัดลำดับการนั่งว่าได้กี่แบบ ที่ที่1ที่ที่1ที่ที่2ที่3ที่ที่4เอาแล้วให้คนแรกนั่งไปก่อน A นั่งไปก่อน B นั่งไปก่อน C นั่งต่อไป D A เราจะทำยังไงให้มัน รู้ว่าคนถัดไปจะขยับยังไงดี เราขยับอย่างนี้ครับ เอา C กับ D เนี่ยมาสลับที่กัน ให้ B A กับ B เนี่ยคงที่ไว้ก่อนโอเคไหม สลับได้ไหม หมดแล้ว A B แล้วก็ C D เราจะไล่ยังไงต่อต่อไปเป็นจะเป็น A อะไรดี ควรจะ ให้ C ไปแถว2บ้างดีไหม เอาให้ C ไปแถว2บ้าง A C แล้วก็นี้เหลือ B กับ D ครับ B กับ D เอาเรียงไปเลย A C แล้วก็ B กับ D สลับไป ครบแล้วนะครับอ่ะ ไปแถว2เราจะให้ ใครมาอยู่ถัดไปดี แถว2ให้ D มาอยู่บ้างดีกว่านะ A D เหลือ C กับ B ครับ ก็เอา B C กันเรียงนะครับเรียงตามกัน กูเวลาคิดเลขเราต้องเรียงตามตัวอักษรเราจะคิดง่ายนะครับ ก็เป็น A D C B แล้วคนอื่นนอกจากแถว2มี A อะไรเห็นไหมเราใช้หมดแล้วแถว2มี B C D O แสดงว่าถ้า A นำหน้า จะมีทั้งหมด6วิธีแล้วถ้า B นำหน้าบ้าง เอา B A C D เรียงไปตามลำดับเลยนะครับ เอา ให้ทนต่อมาเป็น B A แถว2อันนี้สลับกัน C กับ D สลับกันได้ครับ ต่อไปแถว2ให้ C มาอยู่หน้าบ้าง ให้ C อยู่แถว2บ้างก็จะเหลือ A กับ D B C A D ครับ แล้วก็ B C D A เอาต่อไป ให้ D แถว2บ้าง ก็ B D เหลือ A กับ C ครับB D C A มีอีกไหม ให้ใครมีแถว2ได้อีก ไม่มีแล้วทุกคนได้อยู่หมดแล้ว A C D โอ้ได้6แบบ6แบบ นี่แล้วก็ ถ้า C อยู่แถวหน้า ก็จะได้6แบบ ถ้า D อยู่แถวหน้า ก็จะได้6แบบเช่นกัน สรุปก็คือทั้งหมดกี่แบบ 6 1 6 2 2 3 6 4 4 ทั้งหมด 24 แบบ ที่ไม่ซ้ำกันเลย นะครับที่ทุกคนจะอยู่ตามลำดับ เรื่องนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เด็กๆไปฝึกไล่เขียนเองดูก็ได้นะครับว่า C A B D หรือว่า C A D B อย่างเงี้ยลองดูที่ไม่ซ้ำกันได้กี่แบบ ฝึกเขียนเป็นพื้นฐานที่ต้องทำนะครับ เขียนแล้วเราจะเข้าใจว่าคิดยังไง แค่นี้ครับ